หากว่าทีมคุณผลงานแย่ผู้จัดการทีมไม่สามารถทำได้ตามแผนโดยปกติแล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการปลดโค้ชหรือว่าขายนักเตะออกจากทีมซึ่งโดยปกติแล้วและส่วนใหญ่เราใช้วิธีการปลดโค้ชหรือผู้จัดการทีมออกจากทีมนั่นเองแต่ครั้งนี้ประธานสโมสรสโลโบดาซึ่งเป็นลีกสูงสุดของบอสเนียได้ตัดสินใจ set zero ปลดทั้งโค้ชปลดทั้งนักเตะออกทั้งทีมโดยผลงานที่ย่ำแย่ทั้งหมดสิบเจ็ดนัดไม่ชนะใครเลยเสมอไปสองแพ้ไปสิบห้ามีอยู่สองแต้มอยู่อันดับที่สิบสองของตารางซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของลีกบอสเนียโดยประธานสโมสรได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นหนึ่งในวันที่ยากที่สุดในชีวิตของผมเลยเพราะว่าผมต้องไปไล่บอกนักเตะทีละคนว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรอีกต่อไปแล้วเราปล่อยผู้เล่นทั้งหมดออกจากทีมหลังจากที่ไล่นักเตะออกไปแล้วผมก็ต้องเข้าไปพบโค้ชเพื่อบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานกับสโมสรของเราอีกต่อไปแล้วจนถึงตอนนี้หลังจากที่ผมไล่บอกนักเตะทั้งหมดก็มีนักเตะถึงเจ็ดคนที่ลงนามยกเลิกสัญญากับผมแล้วและผมคาดว่าคนที่เหลือจะตามมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งการสร้างทีมใหม่นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากผมต้องการทำทีมขึ้นมาใหม่ผมต้องการทำทีมที่ดีผมรู้แหละว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ไม่มีใครบอกนี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ซึ่งอ่านมาถึงตรงนี้อาจจะงงว่าแล้วในช่วงเวลาที่เหลือในปีนี้ล่ะจะเอาใครลงแข่งจะเอาใครคุมทีมคำตอบคือว่าไม่มีเพราะว่าสโมสรนี้จะแข่งอีกทีก็เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านู่นเลยซึ่งในเวลานั้นสโมสรน่าจะสร้างทีมใหม่ได้แล้วถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วยขอบคุณครับ